ก็เป็นที่รู้กันว่าตอนนี้มีกิจกรรมนะฮะผ่านเพชรนะครับ <laughs> หาการ์ดแอเรียล ผมก็ได้หมายเลขหนึ่งมาใบหนึ่งปรากฏว่าไปได้ไอ้การ์ดนี้มาแทนนะครับ คู่รักสงกรานต์ เจ็บใจมาก ก็เลยไม่อัพมันซะเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวมาลองเล่นกันในโหมดเล่นคนเดียวดูนะครับ มาดูว่า ให้ใครเป็นพยานดีวะ ให้หนูยิ้มกันแล้วกันนะฮะ นะครับ โอเคครับมาลองกันดู
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลย
ท่าเดินมันกวนแค่ไหน เห็นมีคนเขา หลังไมค์มาบอกว่า
ตาฉันแล้ว
สองตัวเนี้ย มันไม่ถูกกัน จะจริงจะเท็จแค่ไหนมาดูก็กันนะ
5
สร้างมือ ยังอยู่กันดีอยู่
10
ตอนนี้ ยังจับมือกันอยู่นะครับ
ยกพื้นที่
ถอยมั่วเลย
ตาฉันแล้ว 7
อ้าว เฮ้ย ตะกี้มัน
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
โคนี่โดนบาวยิงตายนะ
9
เดี๋ยวดูตอนมันถอยอีกรอบหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
ป้างโอ้โห
10
เฮ้ย ไม่ยุติธรรมเลยอะ โคนี่ กระโดดโดนบาวยิงตาย
5 ตาฉันแล้ว
น่าสงสาร ป้างอ่ะ
4
ร่วง
เสี่ยงดวง
เขาบอกปืนฉีดน้ำทำงาน
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ได้รับเงินเดือนเพิ่ม 90% นะ รวยเลย
5 สร้างแลนด์มาร์ค 8 ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ปังโอ้โห
9
ร่วง แหมบาวนี่ ใจร้ายจริง
7
สอยโคนี่ซะร่วง
ตาฉันแล้ว
ใครเป็นคนทำภาพนี้ขึ้นมาเนี่ย
Double 10 เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ไปไหนดี เอาแลนด์มาร์คก็แล้วกัน ตังค์เยอะดีนะเนี่ยนี่ขนาดไม่อัพ
สร้างแลนด์มาร์ค
อะไรเลย
9
ได้เงินเดือน90อะ อัพเต็มได้เท่าไหร่นะ 120 ป่ะ
ตาฉันแล้ว
เอาหมวกออกแม่เจ้า
2 ตาฉันแล้ว
นึกว่าจะไม่ทำงานแล้ว
11
โอ้แม่นด้วย เลเวล 1เหรอเนี่ย หรือมันอวยวะ
6
มาจ่ายเงินมาหนูยิ้ม
ตาฉันแล้วเป้าหมาย ไม่นะ ยึดพื้นที่
นะครับก็สมคำเล่าลือครับ
8
เหมือนที่เขาว่า
ตาฉันแล้ว
โคนี่กระโดดยิงโดนบราวน์ยิงสวนตาย เนี่ยฮะ
5
อ้าวโอเคจบไลน์ สมคำเล่าลือเลย นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ตลกตลกดีนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะ เอามา อะไรได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูคุณสมบัติแป๊บหนึ่งฮะ อยากได้แอเรียลอ่ะ เปิดไงก็ไม่เจอได้เนี่ยแทน นะครับเนี่ยแอเรียลเนี่ยของดีมากเลยเนี่ย แอลิสชุดว่ายน้ำเนี่ยผมได้ละ เขาบอก ได้เงินเดือน 120% นะครับ เอ๊ะถ้าผมมีไอ้ กระดิ่งที่ถูกปลูกอยู่แล้วอะ <laughs> ทักษะทีมเพิ่มเงินเริ่มเกม 70% ดีกว่าได้การ์ด 20% นะ รวยเลยนะครับเน้นเงิน เป็นการ์ดที่ติงตองอะ พูดตามตรงติงตองมากนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ เรามา หมดตัวกันนะ สุ่มเล่น สัก 7-8 รอบ หมายเลข2แต่ปกติมันชอบออกซ้ายนะ จริงด้วย โอ้หมายเลข9รัวๆเลย มันให้มาทำไมวะ ไอ้หมวกกันน็อกเนี่ย หมายเลข9ครับ อยากได้หมายเลข2กับ1อ่ะ จะได้กับเขาไหมเนี่ย โอ้หมายเลข9เยอะมากเลย หมดตัวครับลงไปเหลืออยู่80เพชร ก็ลุ้นว่าเปิดลูกบาศก์เพชรจะได้เพชรเพิ่มมากับเขาหรือเปล่านะครับ วันหนึ่งเขาก็ให้เพชรมาประมาณ20เม็ดเราสุ่มได้ประมาณ4ตาแต่ก็ดีนะได้ของดองเยอะเหมือนกัน นะครับ เนี่ยแต่ไม่ชอบมาม่าไม่รู้ให้มาทำไม เอาออกได้ไหม TM มาม่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมทองเทิง ลูกบาศก์ก็ได้ นี่การหมายเลข9เนี่ยมันไม่บอกว่าเราได้หมายเลขอะไรนะครับบอก1 2 3 4 5 9 ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าเนี่ย ส่วน เพชรก็คงต้องรอสะสมการ์ดสงกรานต์ครบ7ใบ นะครับจริงๆแล้ววันนี้เราจะต้องได้เพชรกันนะ GM ไปเปลี่ยนเป็นการ์ดสงกรานต์ แสบมากอ่ะ มันกลัวคนไม่เติมเงินหรอมั้ง ไม่เติมก็ได้วะไม่งอนะ การ์ดหมายเลข9ได้กี่ใบแล้ววะเนี่ย7ใบ เขาบอกไอ้การ์ด lucky number 9มันได้อะไรมั้งวะ แต่ ในพันทิปมีคนบอกว่า หมายเลข2เปิดได้แอเรียลด้วยนะ แต่ในนี้มันบอกไม่มี อ๋อ นี่มี นะครับ แต่ถ้าเป็นหมายเลข3เนี่ยไม่มีนะครับ จะมีแค่สุดฮิตเอสเอาไปทำไมวะ คู่รักสงกรานต์อาทิน่าดาร์กไซเฟอร์ คืออาจจะ คนไม่มีจี้คุมเต่ามั้ง แต่ผมมีแล้วอะ แลกทองดีกว่านะ โอเค แลกทองดีกว่า ได้ชัวร์กว่า มี500,000ทอง ดีกว่าไม่ได้เลยเลย อ่ะ รับทั้งวัน จะได้มีทองไปทำอีเวนต์ถัดไปนะครับ อีเวนต์นี้ไม่ได้ เอเรียลก็ไม่ว่าอะไรนะ ค่อยมาลุ้นใหม่ ตอนนี้เหลือกี่ใบเนี่ย ผมมีหมายเลข3ตั้ง7ใบอ่ะ มีเยอะมาก หมายเลข9มีแค่4ใบ อยากบอก GM เปลี่ยนเป็นหมายเลข1สักใบได้ไหม น่าจะมีแบบให้แลกกลับไปกลับมา เอาหมายเลข3 4ใบไปแลกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เอาหมายเลข9ไปแลก เนี่ย หมายเลข1เนี่ยกดยังไงยังไงก็ไม่ได้ ครับ ทองก็ขึ้นมาเป็น3ล้านกว่า บางจัดกดเล่นยังไง ได้แล้ว หมายเลข5ขอหมายเลข1อ่ะ อ้าว แกล้งกันนี่หว่า มันย้ายไปอยู่วันนู้นน่ะ เนี่ย ผัดซบชีวิต นะครับ GM ทำกันได้นะ อยากได้หมายเลข1โอ้มันเอาไว้ตรงกลาง ไม่บอกกันนะ แหมปากพระร่วงจริงพูดปุ๊บมาปั๊บเป็ดจะโผล่ตรงกลาง นะครับสุ่มไปประมาณ500เพชรก็ได้มาแค่ใบเดียวเองก็ได้คู่รักสงกรานต์มานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะได้ของดองมาเยอะเหมือนกันนะ หมายเลข9 1ใบอ่ะ หมายเลข5มันน่าจะเอาหมายเลข5ไปแลกได้บ้างนะไม่ใช่เอาหมายเลข9มาแลกอย่างเดียว รู้สึกไม่แฟร์ไงไม่รู้ เนี่ย ได้มา7ใบ ก็ไม่แลกดีกว่า <laughs> เพชรจะหมดละ แลกทองดีกว่า น่าจะคุ้มกว่าดูอ่ะหมายเลข5มี12ใบอ่ะ มันไม่มี มันน่าจะมีให้เอาหมายเลข5ไปแลกแพ็คเปิดเบอร์การ์ดได้บ้างนะ ไอ้หมายเลข5นี่ขยะชัดๆ หมายเลข4ยังโอเคนะ500,000ทอง นี่อะไรก็ไม่รู้ นะครับโอ้ทองขึ้นมาเป็น4ล้านแล้ว ใช้ได้เลย นะครับ ช่วงนี้นี่เท่าจี้ไปตีนี่แหกแน่ๆ <laughs> รอวันศุกร์นะครับ ก็ จะมาหวดต่อนะครับ S บวกพวกเนี้ย โดยเฉพาะไอ้หมวกเนี่ย เขาที่เขาเรียกว่าหมวกกระทิงแดงเนี่ย เอาแน่ๆนะ ก็ ไปได้มาเหมือนกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มีการ์ดอะไรมั่งวะ ไอ้การ์ดหมายเลข5นี่เอาไปผ่านเล่นดีกว่า รู้สึกไม่มีประโยชน์มากเลย เป็นการ์ดที่เรียกว่าไร้สาระมากเลยไอ้การ์ดหมายเลข5เนี่ย มันได้แค่แสนเดียวอะ คุ้มตรงไหนวะ นี่ไม่คุ้ม เอาการ์ดอื่น นี่การ์ดลิงเหลือมานิดหน่อย การ์ดอะไรเอ่ยก็เหลือเพียบเลยลืมแลก <laughs> หมายเลข3ไม่เอาไม่เอาเอาหมายเลข5นี่หมายเลข5มีโหลเลย ทองมี4ล้านกว่าไม่เหลือแล้วหรอกมั้ง เฮ้ยหมายเลข9ใหญ่อะนะครับหมายเลข5เอามาทำไม ได้10ถึง16เอาก็เอาวะ โอ้ไม่ติดด้วย ได้เลเวล10ขึ้นมาหน่อยนึง อัพเล่นนะฮะ จริงไม่มีอะไรอะ อยากลองอัพเล่นๆนะครับ ทองมันเหลือ อีเวนต์นี้ยอมรับ คุ้มค่าอยู่นะ500เพชรได้4,500,000ทองอ่ะ 500 เพชรก็ปกติมันจะได้ไม่เกิน5-6 แสนประมาณนี้ นะครับนี่ได้4ล้านกว่าก็ถือว่าคุ้มนะ ในแง่ของการได้ทองนะ อีเวนต์ต่อไปก็คงจะไม่กดเพชรแล้วครับต้องเก็บเพชรไว้สิ้นเดือนเดี๋ยวต้องไปซื้อลูกเต๋าอีก ประมาณ500เพชรอ้วกแตกกันไป ต้องเอาทองเนี่ยไปทำอีเวนต์นะครับ เอาแค่ให้ได้ตามเงื่อนไขอีเวนต์ก็พอละ แค่นี้ ก็น้ำตาเล็ดแล้วครับ เนี่ยมันการ์ดหมายเลข9เพียบเลย เสียดายถ้าการ์ดหมายเลข3ผมสามารถเอาไปแลกได้นะผมแลกแหลกเลยนะเนี่ย เนี่ยไหนๆก็ ลองเล่นเยอะละ ของเยอะเหมือนกัน นี่ก็ลุ้นลูกบาศก์ว่าวันนี้พี่แกจะให้ เพชรมาอีกสัก นิดสักหน่อยหรือเปล่านะเมื่อกี้ก็ได้มา15 เม็ดกดเล่นไป3ทีหมดเกลี้ยง นะครับเพชรล่อยหลอจาก600เหลือแค่เนี้ย กดไป500กว่าเม็ด นะครับได้ไอตัวนี้มาตัวหนึ่ง อนาถอนาถ โอเคครับวันนี้ก็เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ